ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 29 กันยายน 2566 เนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อลาวพัฒนาออกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งแอดกะลุ้นตั้งแต่เช้าเมื่อกี้นี่ ตัวเลขแนวทางมีเข้าอยู่บ่กี่สำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสำนักของเจ๊นางเข้านะคะ แล้วก็สี่ตัวก็เข้า แต่ว่าแอดบ่ได้นำเสนอ แอดเขียนไว้ข้างล่าง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เลขกำลังสิเข้า ก็ขอให้ตัวเลขแนวทางเข้าดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจุดธูปก็เข้าท่านผู้ชมค่ะ จุดธูปก็เข้า 901 เดี๋ยวแอดจะจุดอีกอยู่ ตัวเลขแนวทาง ถ้าเข้าดีแบบนี้ก็บ่น่าเกลียดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ หลังจากมื้อนี้ตัวเลขแนวทางเข้า 494010 เลขสี่ตัว 4010 เลขสามตัว 010 เลขสองตัวล่าง 40 นะคะ สองตัวบนก็ 10 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเบิ่งนำกัน ตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ ของเจ๊นางเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ของเจ๊นางเข้าบนเข้าล่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าคัดออกมาเหลือตั้งแต่บน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปสิว่า อ้าว ใสอยู่ใส นี่ค่ะ อันนี้คือแอดเฮ็ดสูตรออกมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชุดเต็ม เต็ม อันนี้คือชุดคัดออกมานะคะ เอามือใหม่มือนี้ เดี๋ยวแอดพบกันหลังหวยออกแล้ว แอดก็จะติดตาม ก็จะพาท่านผู้ชมติดตามตัวเลขแนวทาง แอดจะวิเคราะห์ ใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะให้ท่านผู้ชมเห็นบ่น่าจะเกินมื้อเช้านะคะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางมีตัวใดแน่ ของลุงหมานนะคะ ของลุงหมาน วิ่งบน 4 กับ 3 แต่ว่าไปเข้าล่าง 4 เนาะค่ะเนาะ เลขออก 010 ล่าง 40 นะคะ เซียนจังเป็นจังเข้ามางวดแรก บ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพลาดบ่เป็นหยัง ต่อไปอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศว่านัดล้างตาบ่ได้ล้างซ้ำ ออก 010 ล่าง 40 ไม่มีนะคะ ของแม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้านเฉียดนะคะ แต่ว่าเข้าตัวรูดตัววิ่งคือ 1 เนาะค่ะเนาะ ตัวรูดตัววิ่งคือ 1 เลขออก 010 กับ 40 ของแม่เพชรร้อยล้านเข้ารูด 1 ของพ่อพรหม ของพ่อพรหม พ่อพรหมบ่เข้า ไปเข้าได้ชุดเต็มพ่อพรหมเข้า 40 อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเอฟซีขอนแก่นเข้า 40 ตรงๆ นะคะ เอฟซีขอนแก่นเข้า 40 ตรงๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีขอนแก่นเข้า 40 ตรงๆ นะคะ เข้า 40 ตรงๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้า 40 ตรงๆ นี่ค่ะ เข้า 40 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เอาติดตามต่อท่านผู้ชมค่ะ 1 กับเข้า ถ้าไผนำไปรูดไปวิ่ง 1 กับเข้า 10 010 เข้า 10 ต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สั่งล็อก อาจารย์สั่งล็อกบ่เข้า อาจารย์สั่งล็อกบ่เข้าท่านผู้ชมค่ะ เอามาเบิ่งช็อตเด็ดของเลขเจ๊นางนำโชคค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจั่งบุญค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจั่งบุญ ให้แต่ก่อนหมู่เด้อค่ะ ให้ต่องวดเลย วิ่งรูดที่ 3 กับ 0 เข้าที่ 0 นะคะ เลข 10 เลขจับคู่ให้มี 30 37 34 31 06 07 03 01 นะคะ ชุดเต็มน่ะ มี 70 70 71 73 74 30 31 37 07 01 03 04 01 นะคะ อันนี้คือชุดเต็ม แต่ว่าแอดตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่นี้นะคะ ชุดเต็มมีจักตัว 6 9 10 11 ตัว 2 4 6 8 อันนี้แปดตัว 11 ตัว โอ้ย เที่ยวต่อไปบ่ตัดดอก เสียวใส่เต็มเลย เพราะมันเข้าบนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ละบาดนี้เลขที่แอดมานั่งเฮ็ด เลขสี่ตัวมี 06 49 96 40 01 49 01 40 มึงดูท่านผู้ชม เป็นตาเหลือใจบ่ 01 30 33 01 นี่คือเฮ็ดไว้ ได้ตัว 25 บาท มึงดู บาทละ 25 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ กะถ้าเข้าแล้วก็คือจะราบรื่นไปตลอด จะเข้าไปเรื่อยๆ เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บาดนี้จะเข้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนติดตาม อย่ากระพริบตานะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ พบเจอหลังหวยออก ให้ท่านผู้ชมรู้จักว่าสำนักใดเข้าแน่นะคะ ก็มีสำนักของเจ๊นางนะคะ สำนักของ FC ขอนแก่น ของแม่เพชรเข้าตัวรูดตัววิ่ง ของลุงหมานเข้าตัวรูดตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่องวดเจ๊นางเฮ็ดแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ